มากินมาม่า <laughs> มีคนถามว่าแต่ว่าสมศรีกินขนมปัง มีคนถามว่าอย่างเปิ้นต้องหักตังค์ด้วยเขามาทำอาหาร บอก อันนี้มันเป็นงานบริษัทเนาะเปิ้นจะหักเอ่อเดือนละ ร้อยห้าสิบโคน กับหูปัญหักเพื่ออย่าง <laughs> ก็แค่ ร้อยห้าสิบคนก็ร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยบาทเจ้า บริษัทเป็นคนหักแหม เขาจะกินได้อย่างก็ได้ น้ำโค้งน้ำโคกกินได้หมดทุกอย่าง ที่ทำงานอ่ะ อืม แต่เขาจะกินหรือไม่กินแค่นั้น เขาสามารถกินได้ทุกอย่างในที่ทำงานอ่ะ กับคงกับข้าวอืม กินได้หมดเจ้า ที่ทำงานปุ่นนะเฮือห่อข้าวกลับบ้านด้วยนะ ที่ไม่อ่ะ แต่สมศรี ห่อไปกับมีคนกินไงก็เลยไม่ห่อเพราะคุณสามีเขาไม่กิน วันนี้อาหารเจ้าก็คือจะมีแต่ขนมปังนี่เนาะอืมสมศรีก็เลยไม่อยากมันกินไงก็เลยเอามาม่ามาจากบ้าน มีเรื่องจะบอก ผู้จัดการมา วันนี้เขามาทำงานที่นี่ผู้จัดการนะก็เลยค่ะ มาถึงเขาก็ทำเข้ามาหาสมศรีเลยนะ มาหาแกไปแอลเมืองไทยมาไปแอลสมุยมา แกบอก ผู้จัดการยังอายุน้อยอยู่เลยอืมเขาก็เป็นเชฟมาก่อนนั่นแหละ มาหามาหาสมศรีเธอโอเคหรือเปล่าอืมก็บอก โอเค แต่ฉันบอกเธอไว้ก่อนนะว่าฉันกลับมาที่นี่ <laughs> สมศรีบอกผู้จัดการเลยว่าฉันกลับมาที่นี่นะ <laughs> ผู้จัดการบอกไม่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  ฉันเพื่อเธอกลับมาหรอกแกบอกเพราะว่าติปุ่นมันยุ่งไงช่วงเนี้ยอืมติปุ่นมันยุ่งก็เลย ก็เลยให้สมศรีมาช่วยดีก่อน อีกอย่างตีเนี่ยไม่ยิ่งคนนั้นเขาไป holiday ไงฝรั่งอ่ะ แกก็บอกว่า จะเอาคนอื่นมาเขาหู้สถานที่เขาหู้ว่าจะต้องแย่หยังแย่จะได้อย่างเงี้ยถ้าอย่างสมศรีสมศรีหู้หมดว่าสมศรีจะต้องแย่หยัง แบบ จะท่องถ้ามาอย่างเงี้ยอืม แล้วคนที่อยู่เขาก็หู้จะสอนจะได้อะประมาณนั่นแหละอืม ถ้าเอาสมศรีมาก็ต้องสอนดีกว่าสมศรีหู้หมดว่าจะต้องแย่หยังทำมาอย่างเงี้ย กินตัวอูตัวน่ะ เวลาทำงานแต่ว่ากินขนมปังก็โดนตราหน้า <coughs> ว่าสมศรีกินหมูมามกับหัวหมูมามตรงไหน สมศรีก็เป็นคนบ้านนอกเนาะจะกินแบบผู้ดีก็กินเป็น กินได้เอ๊ะ เนี่ยจะแดกกินผู้ดี เวลาทำงาน อู้ตัวกินตัวเนอะ ก็แต่กับว่าสมศรีกินหมูมามคอมเมนต์แต่ว่าติกินขนมปังไว้อะกับหัวหมูมามจะได้เนาะ ก็แล้วแต่คนจะมองนะสมศรีมันเจ้ผู้ดีไงเป็นลูกคนจน เรียนก็จบมันสูงเนาะจะเป็นผู้ดีแบบคุณหญิงคุณนายกิน อีกกินได้อีจะเป็นยังจะได้ อีผู้ดี เป็นมาสมศรีกินมุมมามกินอี น่าจะได้นี่ อีบ่ ที่อีบ่ <laughs> บันบอมบันบ่ อืมเอ๊ะ มันตันใจอ่ะ <laughs> ขอโทษด้วยนะเจ้า มันตันใจแต่นะ ก็บอก ผู้จัดการนะเข้ามาบอกก่อนเลย <laughs> ฉันกลับมาที่เก่านะ มันเป็นอย่างฉันเมื่อเธอกลับมา เพราะว่าช่วงนี้ ที่ทำงานปุ่นอ่ะมันยุ่งไงพนักงานตีบนออฟฟิศอ่ะที่คนกินข้าวอ่ะเขาไป holiday ยังไม่กลับเจ้ะเพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือน holiday จ้ะก่อนกรกฎาคมกับสิงหานั้นเป็นเดือน holiday ที่ปุ่นมันมีพนักงานหกร้อยคนมันจะเปลี่ยนกันไง คนนั้นไปสองอาทิตย์สามอาทิตย์คนนี้กลับมาแล้วคนใหม่คนที่อยู่ก็ไปเนี่ยมันเปลี่ยนกันมันก็เลยไม่ค่อยมีคนต่อใด สมศรีแกบอกว่าเธอไม่ได้กลับมาเราเธออยู่ที่เก่านั่นแหละอยู่ที่ปุ่นแหละ <laughs> รีบบอกกันเลยกว่าได้กลับมา <laughs> เนาะ คนเนี่ย สมศรีก็เข้าใจคนหลายป่อหลายแม่เนาะ ถ้าคนไหนที่มันชอบสมศรีกินก็เลื่อนผ่านนะเจ้าขอโทษด้วยที่กินแบบบ้านนอกบ้านนอก <coughs> โอ้ย จะกินแบบผู้ดีก็กินได้เนาะมันจ้าง มันเต็มปากเต็มคำ สมัยแต่ก่อนนะสมศรีเป็นคนจน เวลากินข้าวกับพ่อกับแม่ เป็นน่ามีคนบอกสมศรีเวลากินข้าวใส่ข้าวกำใหญ่เพราะสมัยแต่ก่อนน่ะ กับข้าวมันกับข้าวมันหายาก แกงกินแกงเนื้อแกงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะบอกว่ากินใส่ข้าวเยอะๆคนเฒ่าสมัยแต่ก่อนน่ะ จะได้โตไวๆอืมจะได้ใหญ่เร็วๆกินข้าวหนักๆกินกะกับเป็นโฟงไหนนะบ่ เป็นโฟงนะกินกะกับไป ใส่ข้าวหนักๆพ่อกับแม่เป็นคนจะอะไรแต่ก่อนเฮามันคนจนเนาะไข่แกนกินสามสี่ปีน้อง ไข่ต้มใบหนึ่ง เอาใส่ในน้ำพริกแล้วก็จ้ำข้าวเหนียวจิ้ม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  ห้าม ห้ามคุย ห้ามโงด ถ้าโงดกับได้โดนด่าแหม กินคนเดียวห่วงปีห่วงน่อง อืมอันนั้นกับได้แหมสปะปัญญัง ลูกคนจนเนาะเราไม่ได้ลูกคนรวยนะคะ สมศรีก็เข้าใจว่าคนมันไร้ปากไร้คอเนาะอืม ก็ขอโทษตัว กิริยากับการกิน ถ้าไม่ถูกใจใครก็ เลื่อนผ่านแล้วเจ้าไม่ต้องพอก็ได้ ไปแล้วเจ้า ไปทำงานแล้ว คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกท่าน กรุณากดไลค์กดแชร์ให้สมศรีกิมเนอร์ขอบคุณเจ้า